ไปเจอกับเขาเลยครับ คุณซีและน้องนูนิว โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับคุณซีครับ สวัสดีครับน้องนิวครับ หล่อมาเลยวันนี้ เป็นยังไงฮะอ้าวก่อนอื่นเลยครับให้ทักทายพี่ๆสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ชาวชุมชนทุกคนเลยครับ
ครับก็สวัสดีผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็สวัสดี ซนโซนนานานูแล้วก็หมอมิซันชัยด้วยครับ
นี่อ่ะคุณซีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
อ้าวเท่านี้เลย
มีเท่านี้ฮะ
เท่าสั้นๆเลย
หนูพูดไปหมดแล้ว ใช่สวัสดีทุกคนครับ
อ๋อ เนื่องจากวันนี้เนี่ยมีชาวต่างชาติด้วยน้องนุ่นนิวทักทายเป็นภาษาจีนหน่อยได้ไหมครับ
大家好你好粉丝们
<laughs> โอ้โห น่ารักสุดๆอ่ะงั้นเชิญนั่งก่อนได้เลยครับ ทั้งสามท่านครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณซีน้องนุ่นนิวนี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ทางแบรนด์ mami จัดงานแบบยิ่งใหญ่เลย แล้วก็คุณซีกับน้องนุ่นนิวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้เกิดงานงานนี้ด้วย อยากทราบความรู้สึกหน่อย เป็นยังไงฮะ นี่คือจัดเต็มมากๆเลยวันนี้
ใช่ครับจัดเต็มมากๆครับผมเพราะว่า ประมาณหนึ่งปีแล้วหนู เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่แพทก็แบบว่าจัดแบบยิ่งใหญ่มากครั้งนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับผม
นี่ถือว่าเป็นการจัดเต็มมากๆอ่ะน้องนิวครับ
ครับก็ดีใจครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นด้วย จริงๆอยากให้ถึงช่วงเวลางานแล้วเหมือนกันนะครับ
โอ้ยต้องบอกเลยว่าตอนช่วงเวลางานจัดเต็มแน่นอนตอนสี่โมงเย็น เรียกได้ว่างานเนี่ยคือ เดี๋ยวทุกคนจะได้ไปเจอ บอกเลยว่า ผมไปดูเวทีมาแล้ว ยิ่งใหญ่จริงครับ เอออ่ะและหนึ่งปีที่ผ่านมาแล้วครับ ผมที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ mami อยากจะบอกอะไรกับแบรนด์ mami ครับ
ขอบคุณที่พาไปต่างประเทศครับ
เฮ้ย
ซึ่งแบบมีกิจกรรมมากมายครับผมแล้วก็รู้สึกว่าทางทางพี่แพทแล้วก็ทีมงานดูแลดีมากๆครับผมแล้วก็พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ครับผมเหมือนเป็น เหมือนเสมือนแบบครอบครัวหนึ่งในมามีก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานครับผมแล้วก็
อืม
ลงทุนกับการจัดงานมาก
เออ
ครับผม
นะถือว่าอยากจริงๆต้องบอกว่าอยากให้ทั้งคุณซีและน้องนิวรวมถึงแฟนๆชาวซนๆทุกคนมีความสุข ผมว่านี่เป็นหนึ่งในความสำคัญที่แบรนด์ mami เขาตั้งเข้ามาเลยนะครับ น้องนิวล่ะ
ครับก็ผ่านไปหนึ่งปีแล้วเร็วมากๆเลยครับ
อืม
ก็ที่ผ่านมาพี่ๆแบรนด์มามิก็ใช่ครับดูแล take care พวกเราดีมากๆเลย มีพาไปต่างประเทศด้วย ตอนนั้นก็สนุกมากๆเลยครับ
อืม
ใช่แต่ก็ยังรู้สึกดีใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ทางแบรนด์มามิได้เลือกให้ผมกับเฮียเหมือนเป็นตัวแทนในการส่งต่อและบอกต่อผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทุกๆคนครับ
นี่นะครับบอกแล้วว่าไม่ดีแค่การจัดทริปการจัดกิจกรรมแต่ผลิตภัณฑ์เขาก็ดีเช่นเดียวกัน ถามน้องแพตตี้บ้าง เป็นยังไงฮะ นี่ตลอดหนึ่งปีที่ได้ร่วมงานกับคุณซีและน้องนุนิว
ก็อย่างที่ทั้งสองท่านพูดคือเวลาผ่านไปเร็วมากเหมือนเราเพิ่งเพิ่งจะเริ่มต้นกันเอง
อืม
แล้วก็ระยะเวลาที่ที่มีด้วยกันทั้งหนึ่งปีตลอดทั้งคุณที่มีร่วมกับคุณทั้งคุณซีคุณนิวแล้วก็ซันซนทุกท่านนะคะก็
ครับ
เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ก็สนุกมากที่เราได้ได้เจอกันแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันค่ะกับทุกๆท่านเลย
นี่การเจอครั้งแรกกับครั้งนี้ผมบอกเลยว่าตื่นเต้นเหมือนกัน และช่วงเวลาหนึ่งปีไวเหมือนโกหกจริงๆนะครับ แป๊บๆเนี่ยเราขึ้นมาบนนี้อีกแล้ว แล้วก็มาพูดถึงว่าเออมันครบหนึ่งปีแล้ว บอกเลยว่ามันเต็มไปด้วยเวลาแห่งความสุข เวลามันเลยผ่านไปเร็ว ถามเลยอยากทราบว่าทั้งสองท่าน ตอนนี้เนี่ยถ้าให้พูดถึงแบรนด์ผลิตภัณฑ์ มามิได้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง คุณเสียน้องนิวครับ
ใช่ครับผมเป็น Spot อย่างที่สองหน้าตอนนี้
ใช่
Spot of Light ครับผม Whitening ครับผมตัวนี้ผมรู้สึกว่าส่วนตัวผมชอบมากๆเลยครับผมเพราะว่าเนื่องจากเรามีอายุที่ไม่เยอะมาก
โอ้โห อืม อ่า
ใจ
ใช่ครับแหมเมื่อกี้อันนี้เป็นการพูดดักคอตัวเองป่ะฮะเนื่องจากอายุยังไม่เยอะมากอ่ะยังไงต่อเลยครับ
เมื่อเมื่อก่อนพูดเสมอว่าอายุเยอะไงแต่พอมาคิดจริงๆแบบไตร่ตรองจริงๆตระหนักจริงว่าเอ้ยจริงๆเราอายุยังไม่เยอะ
<laughs> เออถูก
ใช่ครับผมผมชอบตัวนี้มากครับ Spot of Light นะครับเป็น Whitening นะครับผมตัวนี้จะแบบทำให้แบบจุดด่างดำนะครับผมหรือว่าหมองคล้ำเนี่ยจางลงครับผมใช้สม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็จะทำให้ใบหน้าเราเนี่ยผิวสม่ำเสมอกันเวลาแต่งหน้าก็แบบว่าไม่ต้องแบบจิ้มเยอะ
อืม เออ อ่า อ่า
ใช่
เห็นด้วยครับ เพราะว่าบางทีการแต่งหน้าบางทีถ้าผิวเราไม่เท่ากันมันก็ต้องมีการเติมมากเติมน้อย
ใช่แล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสให้ใบหน้าด้วยนะครับผม
นี่เฮียแนะนำเองขนาดนี้นะครับ ต้องรีบช็อปเลยนะฮะ อ้าวน้องนูนิวบ้าง เป็นยังไงครับ ตลอดหนึ่งปีที่ใช้
ของเฮีย Shine แล้ว
ครับ
ของผมเป็น Bright ละกันครับ
โอ้โห ไม่แพ้กัน
อ่า
ใช่ ในเมื่อของเฮียเป็น Spot เหมือนแสง spot ที่ส่องลงมา ของผมก็จะเป็นเหมือนเวลาที่แสง spot ส่องลงมาผมก็จะ Bright ออกมาแบบนี้เลย
เออ โอ้โหท่าไบรท์น่ารักสุด
ได้หนูได้ไหนทำท่าไบรท์ไบรท์ใหม่สิ
<laughs> ได้ ก็ Bright ไง
ๆนี่โอ้
Bright ออกมาแบบนี้ครับ
ไม่ไม่หนูทำลายใหญ่กว่านี้
ต้องใหญ่กว่านี้
เฮีย
เอามา เดี๋ยวเฮียส่งให้ Spot of Bright
keep look ให้หน่อย keep look
โอ้
เออสดชื่น
ย เป็น <laughs> อันนี้คือ shine อันนี้ bright เราต้อง
นี่
diamond แล้วนะฮะ ยังไงฮะ น้องแพตตี้ฮะ มีไหมฮะเอา
แล้วกับ diamond แล้ว
<laughs> ครับผม
คนละอันกัน
คนละอย่างกันนะฮะอ่ะยังไงต่อครับผม
แล้วก็ตัวนี้ก็คือ Mami Be Bright Baby Serum ครับ
ครับ
ของผมก็จะเป็นแบบเอ่อตัวนี้เขาจะเป็นเซรั่มที่ช่วยทำให้หน้ามีความกระจ่างใสขึ้นช่วยทำให้หน้าที่ดูหมองคล้ำเนี่ยดูใช่ครับดูกระจ่างใสขึ้นดูแบบสดใสขึ้นดู
อืม
fresh ดู bright ครับ
ใน
ใช่ในนี้เขาจะมีตัว Mixed Berry กับ Niacinamide ครับที่เป็นแบบเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อผิวครับ
อืม
ใช่
เรียกได้ว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าการันตีเลยนะครับ
ใช่
ดูผิวของน้องๆ ทั้งคุณซีและน้องนุ่นนิวสิฮะว่าขนาดไหนนะครับ นี่คือใช้แล้วแบบช่วงเวลาหนึ่งปีคือหน้าดู bright ขึ้นอย่างที่ว่าเลย รวมถึงงานในวันนี้ตอนช่วงสี่โมงเย็นกับงาน MAMI x ZeeNuNew Thank you Party แย้มให้เราฟังหน่อยได้ไหมฮะ ว่ามีอะไรพิเศษ
แย้ม
แย้มเออใช้คำว่าอะไรดีฮะ
แย้ม
แย้มแล้วครับ
แย้มแปลว่าแย้มแปลว่าอะไรฮะ
ใช้คำว่าอะไรดีฮะเออ spoil เหรอฮะ
spoil
spoil
แย้ม
ไปแย้มยังไงนะอ่ะ spoil แล้วกันฮะ
อ่ะหนูแย้มสิ
แย้มหนูแย้มนิดนึงกันครับแล้วก็จะมีโชว์ครับมีโชว์ด้วยแล้วก็จะมีกิจกรรมที่ได้เล่นสนุกกับแฟนๆครับซึ่งเมื่อกี้
เออ
ได้ลองไปเล่นดูแล้วลองแบบไปลอง blocking เล่นดูสนุกครับรู้สึกแบบว่ามัน
เออ เอาละ โอ้โห
spoil นิดนึงครับผมชอบอันนี้มาก
อะไรอ่ะคืออะไร
มาแบบยิ่งใหญ่เลย
เลย
โอ้ย
ใช่
หนูเจอแน่หนูเจอแน่
นะฮะ เอาละแสดงว่างานนี้บอกแล้วว่าความยิ่งใหญ่ความปังจะเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะ ดูจากท่าของน้องนุ่นนิวได้ คุณซีล่ะ คุณอยากจะแย้มอะไรให้ฟังสักหน่อยไหมฮะ
ผมต้องแย้มด้วยใช่ไหมฮะ
ครับนิดนึงฮะ
เราจะเดินขึ้นมาจากหลังเวทีครับผม
โอ้ย
หลังจากนั้นแย้มอีกก็จะเดินเข้ามาด้านข้างเวที
โอ้นี่ไม่มีใครรู้นะฮะอันนี้ ไม่มีใครรู้เลย
แล้วเรา เราก็จะมาจบกันที่กลางเวที
โอ้ย อย่าบอกหมดฮะ เดี๋ยวรู้กันหมด พอแล้ว ผมว่าอย่าบอกเลยพอแล้ว
แต่พิธีแต่พิธีกรเปลี่ยนคน
อ้าวไม่เปลี่ยน ยังอยู่สิฮะแม่ยังอยู่สิผมจะเดินขึ้นมากับคุณด้วยนะฮะ
อ๋อยังอยู่ยังอยู่ โอเคครับผมโอเคครับ
นี่ถือว่าเป็นการ spoil สักเล็กน้อยแล้วกัน น้องแพตตี้ล่ะ อยากจะ spoil ให้กับชาวซนๆได้ฟังไหมฮะ สักนิดนึง
พี่แพตตี้โชว์ด้วยกันไหมฮะ
เออ
ไม่เอาไม่ spoil ไม่ spoil
เอ้ยเอาแล้ว เอานี่หนูร้องเพลงได้ด้วยเหรอฮะเนี่ย
ไม่ชิง
เอาไม่ใช่ <laughs> นะครับผม แสดงว่าเดี๋ยวไปรอชมแล้วกันเนาะตอนช่วงสี่โมง
ใช่แน่นอนว่าเราแสงสีเสียงเราจัดเต็มที่ค่ะ
เออ เอาล่ะ ถือว่าความสนุกแบบนี้จัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงวันนี้เนี่ย นอกจากว่าทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมงานได้ทำการซื้อสินค้าจากแบรนด์มามิด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเราถือว่าได้ร่วมสมทบทุนนะครับ เพราะเราจะหักรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ มอบให้กับมูลนิธิเกี่ยวกับไฟป่านะครับ โดยที่สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราได้ทั้งเรื่องของผิวพรรณที่ดีขึ้น ร่วมของการทำบุญแล้วก็ความสุขที่เกิดขึ้นในงานด้วย และที่สำคัญนะครับว่ายอดบริจาคเท่าไหร่ทางแบรนด์มามินะครับจะสมทบทุนให้เต็มจำนวนอีกหนึ่งเท่าด้วย ยังไงล่ะครับอันนี้
ใช่แล้วค่ะ ก็คือยอดบริจาคหลังจากหักมาออกมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะสมทบทุนร่วมไปอีกหนึ่งเท่าหนึ่งค่ะ ก็เหมือนเราได้ร่วมบริจาคด้วยกันในนามซนซนมามีแล้วก็คุณซีคุณนุนิวค่ะ
อืมเอาล่ะได้ทั้งความสุขได้ทั้งอิ่มอกอิ่มใจเลยก็ว่าได้นะครับผมน้องอ่าน้องแพตตี้ครับถึงตรงนี้เห็นว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมให้กับทางคุณซีน้องนิวไหมครับ
ใช่ค่ะ เนื่องจากวันนี้ตามชื่องานเราก็เป็น Thank you Party นะคะ จริงๆเป็นการการขอบคุณ เพราะว่าเรามองย้อนกลับไปก็รู้สึกว่าเราเราเติบโตขึ้นมาได้พร้อมๆด้วยกัน ก็เลยอยากจะโชว์โชว์แบบ
อืม
appreciation ที่เรามีให้กับทุกท่านที่คอยสนับสนุนพวกเรามาตั้งแต่ก้าวแรกค่ะ ก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆที่ทางมามิทำขึ้นมาให้ อันนี้ไม่มีขายค่ะ พวกเราพวกเราทีมงานของเราทุกคนช่วยกันทำขึ้นมาจัดเป็นเซตน่ารักน่ารักให้ทั้งซนๆทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชน
อ๋อ
แล้วก็คุณป๊อปปี้ คุณซี และคุณนุนิว
โอ้
อ่าขอบคุณมาก
ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับนะฮะเอามันเป็นยังไงครับขออนุญาตเลยนะครับอ่ะเชิญพี่ทีมงานเลยนะครับขึ้นมามอบได้เลยนะครับนี่เป็น
ครับ
box set แบบนี้น่ารักน่ารักนะครับทำขึ้นเองเลยนะครับจากทางแบรนด์มามิมอบให้กับทั้งคุณซีน้องนุ่นนิวนะครับรวมถึงผมด้วยเดี๋ยวผมลงไปรับด้านล่างแล้วกันนะฮะอ่ะนี่อ่ะเนี่ยนั่นก็ได้ครับนี่นะครับเป็น box set น่ารักแบบนี้เลยซึ่งชาวโซนๆก็จะได้รับไปด้วยเนาะนะครับอ่าปรบมือนะครับถือว่าเป็นความประทับใจแล้วกันนะครับอ่ะถึงตรงนี้ช่วงท้ายแล้วผมอยากให้คุณซีน้องนุ่นนิวแล้วก็น้องแพตตี้ครับฝากอะไรถึงแบรนด์มามิหน่อยครับ
ครับก็
โอ้โห
แล้วกัน แพตตี้ครับ ครับก็อยากจะขอบคุณทางแบรนด์อีกครั้งหนึงนะครับขอบคุณพี่แพตตี้มากๆด้วยครับที่เลือกพวกเราตั้งแต่แรกครับใช่ก็อยู่มาหนึ่งปีแล้วยังไงก็ขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็น่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับสวยวันสวยคืนหล่อวันหล่อคืนขึ้นไปเลยครับแล้วก็ขอให้ผลิตภัณฑ์มามิอยู่กับคนไทยแบบนี้ไปนานๆเลยครับ
นี่นะครับผมอ่ะคุณซีบ้างครับ
ครับผมก็ <laughs> ขอบคุณทีมงานมามีมากครับผมพี่เบตตี้ที่แบบว่าอย่างที่หนูบอกคือพอเรามาก็ดีใจมากที่ได้เป็นตัวแทนแบบว่าส่งต่อเซรั่มดีๆแบบนี้นะครับซึ่งเขามีหลายผลิตภัณฑ์ก็ฝากด้วยนะครับผมมามีแล้วก็ฝากฝากเอ้ยไม่ใช่ฝากสิ <laughs> ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆครับผมที่สนับสนุนมามีแล้วก็ ZeeNuNew ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหนึ่งปีครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนหน้าใสกุ้งกิ้ง
นี่
นะครับ
หน้าใสกุ้งกิ้งเป็นยังไงนะฮะ
กุ้งกิ้งสว่างไง
อ๋อสว่างกุ้งกิ้ง
สว่างกุ้งกิ้ง
เอออ่ะแน่นอนครับปิดท้ายเลยครับน้องแพ
ครับ
ค่ะก็อยากจะฝากแบรนด์มามีไว้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ
ตตี้ครับ
แล้วก็ดีใจมากที่ที่เราได้พบเจอกัน แล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีก แล้วก็ได้ร่วมงานกันอีกแน่นอนเนาะ
นี่นะครับผมอ้าวปรบมือเลยครับ อันนี้นะครับเป็นช่วงกิจกรรมของ Press Conference เนาะลำดับถัดไปครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้น้องแพตตี้นะครับผมมอบช่อดอกไม้ให้กับทั้งคุณซีและน้องนุ่นนิวด้วย เป็นการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยนะครับผมอ่ะ ลำดับนี้นะครับขอเรียนเชิญซึ่งอยู่กับเราแล้วนะครับนะฮะนางสาวศศิบุตรมานะนาวิขน Chief Executive Officer บริษัท ไอ เอ็ม จี World จำกัดนะครับ ภาพแรกจะเป็นการมอบช่อดอกไม้นะครับอ่ะให้น้องให้ทีละท่านแล้วกันนะครับผมน้องนิวก่อนเลย
เดี๋ยวขอกล้องนี้นะครับ เดี๋ยวขอขยับมาด้านนี้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวมีกล้องกลางนะครับกล้องไหนอยากให้ถ่ายนะครับ ยกมือบอกเราได้เลยนะครับ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคกล้องนี้นะครับ
อ่าตรงกลางเวทีได้เลยครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอยยิ้มนะค่รับ
นี อ่ายิ้มหวานหน่อยนะฮะคุณซีบอกนะฮะ
ครับผม กล้องอื่นได้เลยนะครับ
อ่าแล้วครับ นี่กล้องไหนนะครับ
เช็คได้เลยนะ
อยากให้ถ่ายยกมือบอกเรานะครับ <laughs>
เรียบร้อยนะครับ
นี่
ต่อได้เลยครับ
โอเคครับแล้วเราถัดไปครับ
เอากล้องนี้ครับ
เดี๋ยวมอบช่อดอกไม้ต่อให้คุณซีเลยครับ นี่ฮะ โอ้โห ช่อใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับ เป็นตัวแทนของความสำเร็จเนาะตลอดหันึ่งปีที่ผ่านมาครับ
ครับกล้องนี้ก่อนนะคร บกล้องนี้ก่อนนะ
นี่นะฮะ กล้องไหนอยากให้ถ่ายบอกนะครับ
กล้องอื่นนะครับกล้องอื่นได้เลยครับ
โอ้โห mini heart ไปเลยนะฮะ มอบความสุขมอบความน่ารักแน่นอนแบบจัดเต็มตอนสี่โมงตรงนะครับ นี่ นะฮะมุมฝั่งนู้นบ้างฮะฝั่งซ้ายมือหน่อยฮะ สักนิดนึงนะครับ นี่นะทางขวามือหน่อยนึงครับ นี่ นะฮะกล้องไหนนะครับ บอกได้เลยตรงนี้นะครับ โอเค
นี่ นี่ นี่ดูนี่อะไร
นะครับ